ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับผมก็ เดี๋ยวมาดูชมตอนเช้ากันครับผมเผื่อท่านไหนชอบบ้างนะครับผม ตัวนี้ เนี่ยไม่แน่ใจนะว่า จะเป็นสีอะไรนะเนี่ยบอกว่าไม่แน่ใจจริงๆเพราะว่าถ้าไม่บานมันก็ดูยากเหมือนกันนะครับผมเนาะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะแต่ว่าโคนลีลาก็ใช้ได้นะ ใช้ได้นะลีลาใช้ได้ <laughs> อันนี้เป็นไม้คู่หนึ่งอันนี้เป็นสีขาวนะสีขาว ตัวนี้เป็นสีวันนนท์นะแต่ตัวนี้ไม่แน่ใจเลยว่าจะเป็นแดงหรือจะเป็นม่วง ผมก็จำไม้ไม่ได้เหมือนกันนะ โอเคนะไม้คู่ที่หนึ่งนะครับผมไม้ต้นโตนะครับผม ส่วนคู่ที่สองตัวนี้ ไม่รู้สีเลยนะอันนี้เสียบสองกิ่งสองสีเอาไว้ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า อะไรนะไม่แน่ใจอันนี้น่าจะ เป็นชมพูหัสดีนะตัวนี้ ไม่แน่ใจเลยตัวนี้ <laughs> ส่วนต้นนี้จะเป็นปทุมมานะ อันนี้สวยคู่นี้สวย สวยนะครับผมสวยเนาะต้องว่าสวย ตัวนี้จะเป็นอรุณรัตน์นะตัวนี้ เป็นอรุณรัตน์ ส่วนต้นนี้จะเสียบสองกิ่งเช่นกัน ตัวนี้ กิ่งนี้ ไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ว่ากิ่งนี้เป็นขาวนะกิ่งเป็นขาว ตัวนี้น่าจะเป็นม่วงอีกตัวหนึ่งที่ผมทำนะ ดูใบประมาณนี้แหละอันนี้ไม้จะสูงหน่อยคู่นี้อันนี้เป็นคู่ที่สาม ส่วนไม้คู่ที่สี่ตัวนี้จะเป็นขาวเหมือนกันเป็นขาวสีวันนนท์ คู่ที่สี่ กับอีกต้นหนึ่งต้นนี้จะเป็น อันนี้ จะเป็นสโนไวท์นะสโนไวท์ อันนี้คู่ที่สี่ ส่วนคู่ที่ห้าตัวนี้ไม่รู้นะตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันตัวนี้ น่าจะบัวชมพูนะ <laughs> จะบัวชมพู แต่ต้นคู่เขาไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็คงสวยแหละเนาะผมก็เอาไม้ที่สวยที่สุดเลยมาทำก็คัดที่ดอกสวยมาทำนะอันนี้เป็นไม้คู่ที่ห้า ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดห้าคู่นะครับผมก็มีคู่โต บ้างคู่ลดหลั่นกันบ้างนะประมาณนี้นะเพราะไม้ก็โตทุกต้นนะครับผมเป็นไม้กระถาง8 นิ้วนะครับผม ก็ อันนี้จะอยู่ที่280นะครับผม280 บาทคู่ละ280 บาทนะครับผม ก็ไม้โตแล้วนะคู่ละ280 บาทเองนะครับผมหากชอบคู่ไหนก็ทักทายเข้ามา เวลาผมเสียบไม้ ผมไม่ทำบันทึกไม้ไว้ ผมก็เลยมั่วแต่ว่าผม ก็ว่าตัวเองเอาดอกที่สวยนะสายพันธุ์ที่ดีมาทำนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ฟรีค่าส่งนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณให้กำลังใจมานะครับผมขอบคุณมากที่สุดนะครับผม อยู่ที่คู่ละ280 บาทครับผม ก็คลิปนี้มาประมาณนี้ครับผมเราจะได้ไปทำงานนะเนาะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยคุยกันเรื่องไม้ไม่ค่อยออกดอกให้นะครับผมว่าสาเหตุมาจากตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นคุยกันว่าทำไมชวนชมดอกหงิกดอกงอ มันเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับผมผมเองก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันนะเดี๋ยวมาคุยกันว่ามีวิธีแก้ไหม ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ